โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของโหลดผนังกัน เดี๋ยวจะไล่ใส่จากหลังคาแล้วกันนะครับ เอาจากตัวผนังชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเราจะก่อด้วย อิฐมวลเบานะต่อตัวนี้ยังผิดอยู่นิดนึง ชั้น 6 นะครับ ต่อตัวนี้เลยไป โอเคนะครับ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขเนี่ย โปรแกรมมันจะถามว่า มันต้องวิเคราะห์ใหม่นะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ ขอดูอีกทีนึง โอเคนะครับ ประมาณนี้ ที่เราจะใส่ผนังแล้ว เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก่อน ก็ใส่ edit load ตรงนี้นะครับ แล้วจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันจะมีโหลดอะไรอยู่บ้างเห็นไหม นะครับ โหลดตรงนี้ก็จะมีโหลดพื้นเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็จะมีโหลดของ self weight ตัวมันเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราก็จะใส่เป็น wall load นะครับ wall load มา สูงเท่าไหร่ เมื่อกี้ลืมวัด แต่ว่าเราจะก่อด้วยผนังมวลเบานะครับ มวลเบาก็หนักประมาณ 120 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ต่อตารางเมตร แล้วก็ โอเค ตรงนี้ สูง 3 เมตรไปก่อน จริงมันน่าจะไม่ถึง 3 เมตรนะ แล้วตรงนี้ก็ความหนาเนี่ยเป็นแค่กราฟิกนะครับ โอเค offset start ก็ 200 101นับ101 101นับ101เพราะว่าเสาเป็น20โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ นะครับ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็กดโอเค ประมาณนี้นะไปได้มา นี่นะ ก็ offset offset โอเค offset 150 เนาะ ไปปรับแก้ใหม่ ความสูงมัน ขอดูตรง edit story นะ ชั้น 6 2,400 ก็คือ 2,000 นะครับ 2,000 ก็ edit load ครับ edit load แล้วเราก็แก้ตรง wall load ตรงนี้ ปรับเหลือ 2,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น 150 150 ไหม จาก center ก็แค่100เดียว ก็กดอัปเดตนะครับ ก็กดโอเค ตรงนี้ต้องเข้าไปอีก เป็น 5 เซนเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ edit load อีกทีตอนนี้ ผนังมันพอดีหรือยัง เดี๋ยวปรับที่รีวิวออกที่ออก ต้องลดอีกเนาะ คานตัวนี้มันคือคาน 50อ๋อต้องเป็น2เมตร9นะครับ edit load อีกทีนึงนะครับ เลือกตัว wall ครับ แก้นี้เป็น 1,900 แล้วแก้ตรงนี้เป็น 750 นะครับ อันนี้ก็เป็น กด 75 เซนเนาะไม่ใช่ 750 กดโอเค คือระยะตรงนี้ระยะนี้นะครับตอนนี้ตรงนี้มัน คือเราจะทำให้มันชิดเสาตรงนี้ชิดแล้วตรงนี้ชิดแล้ว ฝั่งนี้ต้องขยับไปอีกนะครับขยับไปอีก ก็คือเราจะทำให้ผนังมันเต็มแต่มันอยู่บนเสา จริงๆแล้ว โหลดตรงนี้มันก็จะลงเสาด้วยนะ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว เราก็จะมาวางตรงนี้ตรงนี้ก็กดคำสั่งเลือก Copy นะครับโอเคแล้วก็วางนี้ไป แพทโหลดลงไปนะครับปึ๊บเสร็จแล้วตัวนี้เราก็ต้อง edit load นะครับ ลองดูก่อน ตรงนี้ขอ edit load นะครับ เลือก wall load ตรงนี้ต้องเป็น distance เนาะ45 เซน แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็น 2,000 นะครับ กดอัปเดตนะครับ กดโค้ด ตรงนี้เป็นคานเท่าไหร่เอ่ย คาน 40ลืมกดอัปเดตนะ edit load ใหม่ เลือก wall load นะครับ โอเคตรงนี้ต้องเป็น 2,000 นะ กดอัปเดตครับกดอัปเดตลืมกดอัปเดต ตรงนี้กดโอเคนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ก็กดทีนี้ตัวนี้เราต้องกด copy ตัวนี้นะครับกด copy ตัวนี้ copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวางตัวนี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้เราก็กด copy ตัวนี้นะครับ เพราะผนังมันสูงไม่เท่ากันนะ ก็จะละเอียดมากขนาดนั้นเลยก็โอเคต้องเอาให้สุดนะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็เป็นแค่ราวกันตกนะครับเป็นแค่ราวกันตก เมตรหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ วางโหลดลงไป ครับเราก็ edit load อีกทีหนึ่ง แล้วเลือก wall load นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นเหลือแค่ 1,000 อัปเดตครับ กดโค้ดเราเห็นว่าผนังด้านในมันจะสูงแค่นี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาตรงนี้นะครับcopy ตัวนี้เลยก็ได้ copy ตัวนี้ copy load นะครับ โอเค แล้วก็วางตัวนี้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 นะครับ แล้วก็วางลงไป ประมาณนี้นะครับเราก็ได้ชิ้นนี้ขึ้นมา เห็นไหมก็เป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียง โอเค ส่วนตัวนี้นะครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ยด้านข้างนี้แต่ตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เนี่ยตรงนี้มันเอียงนะครับวางจากเสานี้ตรงนี้วางไว้ก่อนก็ได้แพทโหลดไปก่อนนะแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงนี้เราก็ ดับเบิลคลิกเช็คดูนะครับเช็คดูว่า อันนี้ไม่ขึ้น ครับบางทีอาจจะมีพวก error อย่างนี้นะครับ จะเช็คว่าเสานี้มันสูงเท่าไหร่เนาะ นี่เสา113นะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็1เมตรโอเค ก็ edit load ครับ เลือก wall load ตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น113 13ตัวนะ1113อย่าลืมกดอัปเดตนะครับ แล้วกดโอเคดู เพียงเอียงผิดด้านนะครับเอียงผิดด้านก็ edit load ใหม่นะครับ ก็เลือก wall load เลือกตัวนี้เป็น1113ตัวนี้เป็น 1,000 กดโอเคลืมกดอัปเดต edit load ใหม่ครับเลือก wall load ตัวนี้เป็น1113ตัวนี้เป็น 1,000 แล้วก็กด อัปเดตนะครับ กดปิด กดโอเคนะครับ เห็นไหมประมาณนี้ ทีนี้ตัวนี้เราก็แตะตัวนี้ดู เป็น1375ตัวนี้เป็น113นะ โอเค วางโหลดก่อน ปึ๊บคลิกขวา edit load เป็น wall load นะครับ ตัวนี้เป็น เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้1โอเคไปก่อนครับเช็คก่อน1375นะครับ edit load wall load เป็น1375เป็น1113อัปเดตนะครับกดโอเค แบบนี้ก็จะไหลมามันก็คือ จะได้ผนังที่เป็นผนังจริงๆนะครับเอียงจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ตัวนี้เป็น1725 1375นะครับ วางโหลดครับ1375กับ1725นะครับ edit load 1725นะครับ แล้วก็1325อัปเดตโอเค นะครับก็จะได้แบบนี้มา ขอเช็คกันนี้ก่อนก็จะมีนิดนึงตรงนี้อาจจะยอดเสาสูงกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ทำมาไหลเป็นตัวนี้เลยนะครับก็ ใส่ไปให้รอบต้องใส่ไปให้รอบก็จะใส่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็วางโหลดไปก่อนแล้วกัน สูงเท่าไหร่เนี่ย อ๋อตัวนี้นะครับ1725นะครับ edit load wall load 1725นะครับกดอัปเดต กดโอเค กด copy นะครับกด copy load วางโหลดนะครับตัวนี้ตัวนี้สูงไม่เท่ากันเนาะ ตัวนี้จริงๆแล้ว มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องก่อทั้งหมดแต่ว่ามันต้องมีตัวปิด เราอาจจะปิดด้วยไม้อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ หรือเราจะก่อมันขึ้นไปก็ได้ก่อเป็นแบ่งห้องอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ วางไปก่อน แล้วมันสูงเท่าไหร่2425นะครับ edit load wall load 2425 อัปเดตโอเคนะครับแล้วก็กด copy load ประมาณนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับไปทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ paste load ตัวนี้มันสูงเท่ากับ1550ครับ1550ก็ edit load wall load นะครับ1550อัปเดต โอเคนะครับ copy load นะครับโอเค อันนี้มันจากอันเดียวกันนะครับ อันนี้อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าแต่ละชิ้นมันสูงไม่เท่ากันนะครับ แต่ละชิ้นมันสูงไม่เท่ากัน จริงเสาตัวนี้จำเป็นต้องขึ้นมาไหมอย่างเงี้ยนะจริงๆก็อาจจะไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่า มันขึ้นมารับคานหลังคาเฉย ก็อันนี้เราก็ วางตรงนี้ก่อน12425นะครับ edit load wall load 2425นี่ก็2,000อัปเดต โอเค ยังไม่ใช่ 2,000 เนอะ ที่มันเป็นเท่าไหร่ edit load เป็น2200ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ใส่ต่อด้วยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็1813 edit load นะครับ อันนี้เป็น1813อันนี้เป็น2200ผิดด้านครับ edit load อีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น1813อันนี้เป็น2200 1813นะครับ อัปเดตโอเค ต่อด้วยตัวนี้ นี่เนาะ เสาตัวนี้คือ 1813 1638 edit load ครับ อันนี้เป็น 16 1813 นะครับอันนี้เป็น 16 อัปเดตครับโอเค แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับตัวหลัง เนี่ยมันก็จะเสียเวลาตรงที่เรามาใส่เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดข้างล่างจะง่ายนะแต่ถ้าใครไม่ใส่ใจก็ ใส่แบบตรงๆก็ได้1638กับ 1,200 นะครับ 1,200 1638 1,200 นะครับกดอัปเดต กดโอเค เรียบร้อยนะครับตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็จะเป็น edit load 1,200 อัปเดตนะครับกดโอเค แล้วก็ตัวนี้ copy ตัวนี้เลยนะครับ copy ตัวนี้แล้วก็ ระวางตัวนี้กับตัวนี้ วางลงไป เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ส่วน ตัวนี้ จริงๆก็ควรจะก่อผนังทึบเหมือนกันเนาะ เนี่ย ผมไปที่ story 6แล้วกันนะครับ story 5นะครับนี่ ทีนี้ไอ้ผนังนี้นะครับผนังนี้ก็ copy ได้เลยนะครับ copy โอเคแล้วก็วางใส่นี้นะอันเดียวกัน แล้วก็วางไปนะครับอันนี้ก็ copy นะครับ โอเคแล้ววางใส่นี้นะครับ อันนี้ก็ copy นะครับ วางตัวนี้นะครับ โอเคอาจจะยังไม่ใช่นะตัวนี้ก็เป็น 2,900 นะครับ ตัวนี้เป็น มาดูที่นี่ที ตัวนี้นะครับตัวนี้ สองตัวนี้เป็น 2075 นะครับอันนี้ก็ edit load นิดนึง เป็น 2075 นะครับ แล้วก็ 1836 อัปเดตนะครับโอเค แล้วก็ 2075 กับ 2425 นะครับ ก็อันนี้ก็วางโหลดลงไป edit load ครับ เป็น 2075 นะครับ ครับ 2025 อัปเดต โอเค ไม่ถูกเนาะ อันนี้เป็น 2425 นะครับ แล้วก็ 2075 2425 แล้วก็ 2075 เนาะ แก้มันถูก แก้มันถูกนะครับ edit load ครับ wall load เป็น 24225 เป็น 2075 นะครับ อัปเดต โอเค ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้ว นี้ก็หมดไปชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็หมดไป มาชุดนี้บ้างไปที่ชั้น 5 นะ ชั้น 5 จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นระหว่างห้องนะครับ อาจจะมันป้องกันการปีนห้องอันนี้นะครับ copy โอเค แล้วก็วางตัวนี้ วางตัวนี้ ตัวนี้นะครับ copy ใหม่ จริงๆพวกนี้ถือว่าเป็นห้องไหมถ้าควรจะใส่ก็ควรจะใส่นะ จริงก็ใส่มันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวกนี้มันต้องมีเรื่องของการป้องกันนะครับ ระหว่างห้องกันฟงกันไฟอะไรพวกนี้ครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ Copy นะครับ ดูที่ 3D นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ยังไม่ถูกนะ ก็เมื่อกี้เรา Copy มาผิดตัว คือ Copy ตัวไหนมา ก็เดี๋ยวขอ delete ไปก่อน delete เฉพาะโหลดนะครับ อย่าไป delete beam นะ ครับ ก็ delete load ไปก่อน delete load นะ โอเคนะครับ ก็คือโหลดไปก่อน แล้วก็มาแก้ตัวนี้ให้ถูกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็น 500 กับ 938 นะครับ edit load wall load ก็จะเป็น 500 938 นะครับจริงต้องพิมพ์ตัวบนก่อนไม่พิมพ์ตัวล่างเนาะ500 นะครับ กดอัปเดต กดโอเคนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ 938 ตัวนี้เป็น 113 นะครับ edit load นะครับ แล้วก็เลือก wall load เป็น 1113 นะครับ แล้วก็ 938 อัปเดต โอเค ก็จะเสียเวลานิดนึงเนาะตัวนี้ 113 edit load ก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสัก 1,500 เนาะตัวนี้ก็เป็น 113ถ้าเกิดใครอยากจำทำให้แม่นก็ลองไปวาดรูปดูมันสูงเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ สูงอีกนิดนึงนะเอาลงอีกหน่อย edit load จาก 1,500 เหลือ 1,400 นะครับ แล้วก็ 1113 อัปเดต โอเค ตรงนี้ก็ อันนี้เป็น 115 150 edit load อันนี้เป็น 150 นะครับ ส่วนตัวล่างเป็น 1,400 อัปเดต โอเค ประมาณนี้เรียบร้อย ไปที่ แปลนชั้น 5 เนาะ Copy ตรงนี้ครับ Copy โอเคนะครับ แล้วก็วางใส่ที่ตัวนี้ วางไปเลยปึ๊บอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะครับ แล้วก็ Copy ตัวนี้ โอเค แล้วก็วางใส่3ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้อาจจะยังไม่ใช่เนาะ วางไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาแก้ไขอีกทีหนึ่ง เสาต้นนี้ 113 เสาต้นนี้ 150 นะครับ ก็ edit load 1113 นี่เป็น 150 เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น 1113 นะครับ กดอัปเดต กดโอเค เรียบร้อยมาที่แปลนวิว Copy นะครับ โอเค วาง2ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ก็ก่อนแนวนี้ ทีนี้ไอแนวนี้ล่ะเป็นทางเดินเห็นไหม ตรงทางเดินเนี่ย จริงๆ จะว่าไปมันก็ต้องใส่จะต้องใส่เหมือนกัน ตรงเนี้ย ถ้าใส่แล้วก็อาจจะใส่แค่ตัวเดียว ที่เหลือก็ได้หมดนะครับ ตรงนี้ คือ 938 เนาะ edit load เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ wall load นะครับ 120 เมื่อกี้ 938 เนาะ โอเค กดโอเคนะครับเรียบร้อย อันนี้113เนาะ copy นี้ก็ได้นะ copy ตัวนี้ โอเคระวังตัวนี้นะครับวางตัวนี้ แล้วก็ edit load อีกทีนึง เลือก wall load ตรงนี้ก็เป็น1113นะครับ กดอัปเดต กดโอเค ไปที่ top view นะครับ ตรงนี้เราก็ copy นะครับกด copy โอเคนะครับก็วางไปทุกอัน เพราะว่า มันคือห้องพักนะครับ แล้วก็ วางนะครับตัวนี้ copy อีกทีนึง แล้วก็วางนะครับเนื่องจากโหลดมันไม่เท่ากัน ก็จะได้โหลดของผนัง ข้างบนนะครับเรียบร้อยเสร็จ นะครับโอเคหมดไปกี่นาที22นาทีเนาะ ก็ประมาณนี้ใครทำไปเรื่อยๆก็คือพยายามทำให้ละเอียดก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นทางเดินที่แบ่งกั้นเวลามี ไฟไหม้เนี่ยไฟมันจะได้ไม่ลามจากทางเดินเข้าข้างในอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเช็คความสูงดูนะครับเดี๋ยว ขอ ตัด EP แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ